นี่แกต้องการอะไร ปล่อยฉันออกไปนะ แกก็น่าจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการมีเพียงอย่างเดียว บอกสูตรมิลค์เชคของแกมาซะ จริงๆ มันง่ายมาก ง่ายก็บอกมาเซนี่ใหม่เมจิมิลค์เชครส salted caramel นี่แกอย่าบอกนะว่าแกแค่ซื้อมา ไม่จริง จริง แค่นำผ้าชุบน้ำ แล้วนำผ้าไปห่อขวดเมจิมิลค์เชคนำไปแช่ช่องฟรีซ ช้าเกินไม่ช้า เพราะฉันมีคูไวเวอร์ hack ที่จะทำให้อร่อยกับเมจิมิลค์เชคเกล็ดหิมะได้ไวขึ้น แกรอเลยแค่ 60 นาทีเพียงพริบตาเดียวแกก็ได้ฟิน คูไวเวอร์ อร่อย หอมกลิ่นนมผสมคาราเมลอย่างลงตัว กินแบบ shake ก็อร่อยนะ ฟองนมนุ่มเวอร์ อย่าลืมไปตามเมจิมิลค์เชคมี 2 รส รส salted caramel รสน้องใหม่ และรสสุดฮิตรส cookie and cream เปิดประสบการณ์ความอร่อยได้ทั้ง shake และ freeze หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ